bcg Model หรือว่าโมเดลทางเศรษฐกิจใหม่ครับที่มีการผสมผสานระหว่างวิทยาศาสตร์นวัตกรรมและเทคโนโลยี โดยจังหวัดตราดนี้เองนะครับก็มีการนำเทคโนโลยีนี้มาส่งเสริมเกษตรกรเพื่อให้มีคุณภาพที่สูงสุดจะเป็นอย่างไรไปชมครับ สวัสดีครับท่านเกษตรครับ
สวัสดีคร
โอ้โหวันนี้ผมรู้สึกเป็นเกียรติมากครับที่ได้มาพูดคุยกับท่านเกษตรจังหวัดนะฮะ
ับ อ่า
ไหนๆมาเยือนถิ่นตราดครับท่านฮะพื้นที่ทางการเกษตรเยอะแบบนี้มีผลหมากรากไม้มากมายเลยทางเกษตรจังหวัดตราดมีการนำ
ก็
bcg Model เนี่ยมาใช้กับพี่น้องเกษตรกรยังไงบ้างครับ
นะครับ นะครับ ในส่วนของ bcg Model นะครับก็เหมือนก็คือในเรื่องของการพัฒนานะครับพัฒนาเศรษฐกิจหมุนเวียนเศรษฐกิจสีเขียวเปลี่ยนมาใช้ในเรื่องของของอินทรีย์มากขึ้นพวก
ครับ ครับ อ่า นี่ใช่ไหมอย่างที่เราเห็นนี่เลย
อันนี้ก็เป็นนะครับปุ๋ยคอกเป็นมูลวัว
ครับ
นะครับมูลวัวแล้วก็มีการใช้เชื้อราไตรโคเดอร์มาในการควบคุมเชื้อราไฟทอปธาราซึ่งเป็นสาเหตุของโรครากเน่าโคนเน่านะครับ
ต้องบอกเลยนะว่าเป็นเกษตรกรชาวสวนเนี่ยไม่ใช่แค่แบบมีสวนอย่างเดียวนะต้องเรียนรู้แล้วก็ต้องพยายามปรับ
ใช่ ทุเรียน ทุทุเรียนเรียนไม่จบครับ ผม
ไม่มีไม่มีจบปริญญา
ไม่มีครับไม่มี
มันมีเรียนรู้ไปเรื่อยๆ
ใช่ครับ
ตอนนี้ต้องบอกเลยนะครับว่าเรื่องของผลผลิตที่ท่านเกษตรได้บอกผมไปเมื่อสักครู่นี้ว่า ประมาณผลผลิตเนี่ยมีมากขึ้น
อืม
แล้วก็สวนก็ปลูกทุเรียนกันเยอะขึ้นตรงจุดนี้นะเรายิ่งจะต้องสร้างมาตรฐานท่านมีแนวทางในการส่งเสริมให้เกษตรกรเข้ารับรองมาตรฐาน
ใช่ ครับ
จี เอ พี ยังไงบ้างครับ
นะครับเกษตรกรเหล่านี้นะครับจะต้องเข้าสู่ระบบการตรวจรับรอง จี พีทั้งหมดนะครับ
ครับทั้งหมดเลย
ทั้งหมดเลยตลาดเงาะก็จะมากขึ้น
มากขึ้น
มากขึ้นเพราะตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของเอ่อการรับรองซึ่งต่างประเทศยอมรับ
ครับ ใช่
มาตรฐานของประเทศไทย
ท่านครับอันนี้คือพันธุ์อะไรฮะ
อันนี้เป็นทุเรียนพันธุ์หมอนทองนะครับสังเกตว่าใบเขาจะใหญ่
ครับ
นะครับใบจะใหญ่กว่า พันธุ์ชะนีพันธุ์พวงมณีอะไรต่างๆนะครับ
อืมแล้วอย่างนี้เรามีเรื่องของการสร้างมูลค่าเพิ่มด้วยการสร้างแบรนด์หรือว่าการจด จี ไอ เนี่ยเรามีการส่งเสริมยังไงบ้างครับ
เราจะ ส่งเสริมในเรื่องของทุเรียนอ่าวใหญ่
อืม
นะครับอ่าวใหญ่อ่าวช่อห้วงน้ำขาว
อ่า
นะครับซึ่งพื้นที่ตรงนั้นจะเป็นแหลมไปในทะเลพื้นที่ดินก็เป็นดินนั้นนะของดิน ร่วนปนทรายนะครับปนทรายแล้วทำให้ ทุเรียนเจริญเติบโตดีนะครับ
ดี ครับ
ทั้งด้านทิศตะวันออกและทิศตะวันตกเนี่ยจะ จะติดทะเลทั้งสองด้าน
ครับ
แล้วทุเรียนชุดนั้นจะออกก่อนฝนก็ยังไม่มา
อืม
ทำให้ผลผลิตเนื้อแห้ง
ครับ
รสชาติจะหวานมันเป็นไปตามสายพันธุ์นะครับต้องมาลองเลยครับเชิญชวนทุกท่านนะครับมาลอง
ครับ ครับ
เอ่อมาเที่ยวนะครับแล้วก็ลองชิมทุเรียนจากจังหวัดตราดนะครับซึ่งเป็นทุเรียน รุ่นแรกนะครับจังหวัดแรกที่ออกเป็นตามฤดูกาลเนี่ย
อืม ครับ
ของประเทศไทยครับ
และนี่คือการพัฒนาภาคการเกษตรของจังหวัดตราดครับที่ทางท่านเกษตรจังหวัดตราดมีความมุ่งหวังอยากให้เกษตรกรจังหวัดตราดพัฒนาอย่างก้าวกระโดดเพื่อมีรายได้ที่ยั่งยืนและมั่นคงครับ เกษตรกรผู้ปลูกทุเรียนหลายท่านอาจจะเคยประสบปัญหาของขยะจากการตัดแต่งกิ่งหรือการแต่งดอกท่านรู้ไหมครับขยะเหล่านั้นเนี่ยมีคุณค่าและมีสารอาหารมากมายวันนี้ผมมีแนวทางในการเปลี่ยนขยะเหล่านั้นให้มีคุณค่าและมีประโยชน์จะเป็นอย่างไรไปติดตามกันครับ คุณผู้ชมครับวันนี้ผมอยู่ที่ตำบลเนินทรายอำเภอเมืองจังหวัดตราดครับที่นี่เป็นที่ตั้งของกลุ่มแปลงใหญ่ทุเรียนตำบลท่ากลุ่มเนินทรายอำเภอเมืองจังหวัดตราดมีสมาชิกหนึ่งร้อยห้าสิบรายนะครับสมาชิกของกลุ่มที่นี่มีการดำเนินกิจกรรมลดต้นทุนการผลิตและเพิ่มมูลค่าของผลผลิตทุเรียนให้มีคุณภาพและมาตรฐานการส่งออกมากยิ่งขึ้นคุณพี่วีรชัยบุญเกิดครับเป็นประธานกลุ่มแปลงใหญ่ทุเรียนตำบลท่ากลุ่มเนินทรายอำเภอเมืองจังหวัดตราดคุณพี่วีรชัยเนี่ยนะครับเขาเป็นผู้ริเริ่มนำวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรกลับมาใช้ประโยชน์ใหม่อย่างสูงสุดด้วย bcg โมเดลครับ
เอาเคลียร์เคลียร์เลย
พี่วีรชัยสวัสดีครับ
อ๋อสวัสดีครับ
โอ้ทำอะไรอยู่ครับพี่
กำลังพาคนงานทำปุ๋ยหมัก
ปุ๋ยหมักที่พี่บอกว่านำวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรในสวนพี่มาทำนี่เลยตรงนี้เลยใช่ไหมครับ
นะครับ นี่แหละครับเขาเรียกทองคำในสวนเรา
โอ้โห
นะครับ
เดี๋ยวก่อนนี่คือผมรู้สึกมันคุ้นๆเหมือนใบทุเรียนกิ่งทุเรียนป่ะฮะ
ใช่ ใช่เลยครับอันนี้คือกิ่งทุเรียนใบทุเรียนที่เราตัดแต่งก็คือเราเอาพวกเศษวัสดุ
ครับ
กิ่งทุเรียนเราย่อยเนี่ย
ครับ
เราก็มาผสมกับ ปุ๋ยคอก
ครับอยากให้พี่วีรชัยมีเคล็ดลับในการทำปุ๋ยให้กับผมหน่อยได้ไหมครับเผื่อผมจะสอบติดเสียเหมือนพี่วีรชัยฮะ
<laughs> เราทำง่ายๆ
ครับ
เราไม่ต้องขนมากครับสมมติว่าเราจะทำบล็อกนี้ระหว่างระหว่างแถวทุเรียนเนี่ย
ครับ ครับ
เราก็กองเขาไว้ตรงนี้แหละฮะ
อ่า
แล้วเราก็ทำตรงนี้เลย
ทำตรงนี้เลยคือใกล้ๆกับต้นทุเรียนได้เลย
ใช่ครับ และเวลาที่เราจะใช้เราก็ใส่โคนเขาเลยเราไม่ต้องขน
อืมไม่ต้องขนไกล
ไม่ต้องขน
ครับ
นะครับแล้วก็เราใช้ได้เลยพอเสร็จปุ๊บเราจะกิ่งพวกนี้
ครับ
บด เนี่ยเครื่องย่อยนะครับเครื่องย่อย
อ่ะ ว้าว
พอย่อยเสร็จปุ๊บก็จะออกมาเป็นอย่างนี้
พอถ้า นี่เป็นลักษณะนี้นะอ่า
อ่า นี่ครับนี่ครับ ย่อยอย่างนี้มันก็จะหยาบ
ครับ
เราจะย่อยหยาบเพราะว่าเหตุผลที่ว่าย่อยหยาบ
ทั้งใบและก็กิ่ง
ใช้ได้หมดเลย
ครับ
นะครับอัตราส่วนเนี่ยผมจะใช้มูลสัตว์หนึ่งส่วน
ครับ
แล้วก็เศษวัสดุเนี่ยห้าส่วน
เริ่มต้นชั้นแรกด้วยอะไรพี่
ฟางข้าว
เอาฟางข้าวปูก่อนนะ
ครับ ใช่ครับเนี่ยฮะ
เอาฟางข้าวปู
เคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าฟางข้าวเรามาเรามาตากฝนไว้หน่อย
ครับ อ่า
อ่ามันจะทำให้ฝุ่นมันไม่ฟุ้งและเวลาทำ ต้องให้บางครับการบางที่สุดเราจับได้ครับเพราะว่าพวกนี้เป็นอินทรีย์หมดเลย นะครับ
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องมีผลกระทบต่อพื้นผิวมือเรา
เนี่ยไม่ต้องกลัว ใช่ครับผมจะมีสูตรสูตรที่ทำก็คือกว้าง หนึ่งเมตร
ครับ
ยาวห้าเมตรสูงห้าสิบเซนสำหรับการทิ้งไว้ถ้าจะใช้ได้คือหกเดือน
หกเดือนทิ้งฟางไว้อย่างเดียวเลยหกเดือน
หกเดือน ก็คือหมักเลยครับหมักกองปุ๋ยหมักไว้ได้หกเดือน
อ๋อหมักเลย ครับ
ครับ
ปูด้วยฟางแล้วเอาอะไรใส่ต่อครับ
ฟาง ปูด้วยฟางเสร็จปุ๊บก็จะเป็นเปลือกเนี่ยนะฮะเนี่ย
อ่ะที่เราบดมานะ
อ่าเนี่ย นี่แหละครับอ่ารบกวนนิดนึงครับรบกวนช่วยผมยกนิดนึงอ่า
อ่ะครับผม บอกเลยครับวันนี้ผมจะเป็นลูกมือพี่วีระชัยเองฮะ
นี่ <laughs> นี่แล้วก็หวานไปเลยโรยไปเลยนี่แหละครับ
หวานไปเรื่อยอ่ะ อันนี้คือกิ่งก้านใบต่างๆที่เราทำมาปั่นหยาบนะครับ
ครับ ใช้ได้หมดทุกส่วนนี่พอเสร็จจากกิ่งนี้เสร็จปุ๊บ
ครับ
เราก็จะโรยนี่ขี้วัว
อันนี้ขี้วัวนะ
ครับโรยขี้วัวเราก็จะโรยอัตราส่วนก็หนึ่งต่อห้า
หนึ่งต่อห้า
อ่ามูลสัตว์หนึ่งส่วนแล้วก็เศษวัสดุหนึ่งห้าส่วน
ห้าส่วน
นะครับนี่แหละครับตัวที่ทำให้ฟางมันย่อย
โอ้
น้ำที่เอาไว้ใช้ลดท็อปบน
ครับ
นะครับของกองปุ๋ยหมัก
ครับ
ครับ ก็จะมียูเรีย
ครับ
มี อี เอ็ม
ครับ
ช่วยย่อยแล้วก็มีกากน้ำตาลเป็นอาหารของจุลินทรีย์นี่ครับผสมในนี้เสร็จปุ๊บอ่า
ครับ ตักน้ำนะผมผสมเรียบร้อยแล้วนะ <laughs>
เราก็จะตักอ่าผสมแล้วครับผสมแล้ว อ่า
เราจะลดไปบนสุดเลย
เราจะลดไปในแต่ละชั้นเสร็จชั้นที่หนึ่งปุ๊บเราก็จะลดเลย ครับในแต่ละชั้น
อันนี้เราต้องใช้ระยะเวลาเท่าไหร่ครับถึงจะใช้งานได้
ถ้าใช้ได้ก็ประมาณสักหกเดือนเนาะ
หกเดือนแต่ถ้าอยากได้แบบครบถ้วนแบบครบเลยนะหนึ่งปีใช้งานได้
ครับ ครบถ้วน หนึ่งปีเป็นฝุ่นเป็นปุ๋ยสำเร็จเลย
อ๋อ
นะครับใช้ดีมาก
จากที่ผมได้ฟังพี่วีระชัยแนะนำแนวทางในการนำวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรกลับมาใช้ประโยชน์สูงสุดผมเชื่อครับว่าทุกๆท่านน่าจะได้แนวทางและไอเดียเพื่อไปปรับเปลี่ยนการทำเกษตรของทุกท่านได้เวลาแล้วครับกับการเริ่มต้นทำการเกษตรและเพื่อให้โลกของเราน่าอยู่ขึ้นครับและที่สำคัญคือผลผลิตของทุกๆท่านมีคุณภาพมากยิ่งขึ้นครับ